นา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 คนคนคน
กลอนนอกลอนนอเคลกลอมบาลาบาบือพอ มากลอมบาบือพอ ลากลอนนอเคลกลอบาบือพอทาโคเคลดูบานเนโลลาทาโคเคลดูบานเน
ปกติตือโพ เดือนหนึ่งนี่ อยู่บ้านสักกี่วันได้
เดือนหนึ่งไอ้ถ้าเป็นหน้าแล้งเนี่ยผมจะอยู่ <coughs> เดือนหนึ่งประมาณ เยอะที่สุดอาทิตย์หนึ่งครับ
เดือนหนึ่งอยู่อาทิตย์เดียว
ครับผม
นอกนั้นก็คือ ไปไหน
ก็คือไปไอ้แบบซิ่งมอเตอร์ไซค์ขึ้นเขา นะครับลงห้วยแล้วก็แต่งเพลงด้วยครับ
เพราะฉะนั้นตือโพก็แทบที่จะไม่ได้อยู่บ้านเลย
ครับผม
ถ้ามันไม่ออกเดินทางมันไม่ ร่อนเร่พเนจรนี่มันเขียนเพลงไม่ออกหรือไง
อ๋อผมอยู่ไม่ได้ครับก็นึกถือภูเขานึกถือป่ามันเป็นแบบความรู้สึกของผมแบบ ผมอยู่ที่บ้านนะครับบางครั้งผมจะ ไม่มีไอ้รายได้นะครับถ้าผมซิ่งมอเตอร์ไซค์บางครั้งจะแต่งเพลงออกมานะฮะรายได้มันจะออกมากับเสียงเพลง
แล้วตือโพรู้ไหมว่า เมียคิดยังไง
เป็นหัวเรื่อง ไวซิ่งมอเตอร์ไซค์ถ้าหายไปนานๆ ก็ว่าจะเกิดอะไรขึ้น บางครั้งเขาบอกว่าเขาไป4-5 คืน เขาไป18 วัน20 วันก็มี
แล้วเขาเคยขอร้องไหมว่าให้เดินทางน้อยลงกว่านี้หน่อย
เขาไม่เคยบอกเลย ส่วนมากที่เขาจะบอกเวลาไปไหนมาไหนเนี่ยนะ น่าจะมีใครไป ติด
เป็นเพื่อน
เป็นเพื่อนสักคนหนึ่ง หรือว่าจะให้เขาไปด้วยอยู่ตรงนี้ก็เป็นห่วงบางครั้งก็หายเป็นอาทิตย์อาทิตย์ไปตรงไหนตรงไหนไม่บอกเลยอะไรเงี้ยเขาจะไปห่วง
แล้วลูกเคยมาถามเราไหม ว่าพ่อหายไปไหนอะ
ถามบ่อยเลย
เหรอถามว่าไงอะ
ว่าพ่อไปไหน แม่บอกว่าพ่อไปหาเงิน ถ้าอยู่บ้านเขาไม่มีเงิน ใช้ เขาต้องไป
ตือโพคิดจะเล่น เตนาไปถึงเมื่อไหร่
ถ้าผมไม่แก่หรือว่าไม่เสียชีวิตก็ผมไม่ทิ้ง นะครับผมจะเล่นไปเรื่อยๆและจะสืบทอดให้ลูกๆเรื่อยๆนะสักวันหนึ่งถ้า ลูกผมโตขึ้นมาอีก ถ้าอายุ10 กว่าปีอย่างผมมันน่าจะร้องเพลงได้ ประมาณสัก30 ปีนี่น่าจะขึ้นสู่เวทีแบบ แทนพ่อได้แล้วผมนึกว่าอย่างนี้นะครับ
ตือโพมีลูกสองคน
ครับผม
นี่คนโต ชาปูทู อยากเล่นเตนาเก่งเหมือนพ่อหรือเปล่า ฮะ
ดูแลอ่ะ ดูแลอ่ะ
เขาว่าไงนะ
<laughs> เขาบอกว่า
<laughs> ทำไมเพราะอะไรแต่เวลาเห็นพ่อร้องเพลงแล้วเห็นเล่นร้องแบบระเบิดเถิดเทิงเลย ฮะ
ทุกครั้งเลยผมถามมัน ไม่ตอบคำ แต่เวลาที่ผมพูดเอ๊ะผมดูแล้วว่าครั้งนี้ผมไปไหนมาไหนมันจะเล่นเตหนากับเพื่อมาตลอดเลยนะ
ผมว่าเขา อยู่ในสายเลือด
อยู่ในสายเลือดใช่มันจะชอบเตหนานี่มันจะชอบมาก
นี่คือ เตนาทู หรือว่าพินทอง
มาบายแกโอดะมาบายเด้อมาบายมาบายก็
ตึกว่าลองถามสิไม่ค่อยพูด ภาษาเมือง นะครับ
<laughs> ใน บุดา อีจานาเนี่ย อาจารย์นั่นในสาราอุทายานั่นน่ะ ฮะ แต่ไม่ว่าอาจารย์นั่นเนี่ย ในสาราเดนะเสรีสปปายาได้ <laughs> แต่ไม่กล้า เฮ้
ว่าไงเขาว่าไง
นึกว่าถ้าชูเลย <laughs> ผมถามว่าอย่าเล่นเตน่าเหมือนพ่อไหม
เออ
พี่ก็ถาม
เออ
บอกว่า <laughs> บามาหรอ
<laughs>
ป้าเรามาทอท่านึกว่าได้มาเนี่ยเดซ่าลอยซอยป้า <laughs> เดซ่าลอยอีเนี่ยฮะอุมาเดป้ามาเนี่ย ฮะ ควดดอกกันเหรอ
เขาว่าไง
กะเขากะ ผมบอกว่าอย่าออกทีวีเหมือนพ่อว่าไหม
เออเขาบอกว่าไง
เขาบอกว่า ไม่อยากออก ไม่อยากออกทำไมนั่งตาพ่อ
เออ
นั่งตาพ่อมาดูพ่อเฉยๆบอกว่า
<laughs> เออฉลาดมาก <laughs> แต่รู้แล้วว่าทำไมถึงไม่อยากเล่นเตนาเก่งเหมือนพ่อ เพราะว่าเล่นเตนาเก่งแล้วไม่ค่อยได้อยู่บ้านใช่ไหม
You go set to your man,
เ
สวัสดีคือพ่อท่านนะ เอาปรบมือลงไปครั้งครับ
ขณะนี้เรากำลังเดินทางไปที่หมู่บ้านกะเหรี่ยง พระบาทห้วยต้มในอำเภอลี้จังหวัดลำพูนนะครับ ระยะทางห่างจากที่นี่ก็ประมาณเกือบๆ200 กิโลเมตร ต้องใช้เวลาเดินทาง ประมาณเกือบๆ4 ชั่วโมง ที่นั่นเป็นหมู่บ้านกะเหรี่ยงที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย เหตุผลที่เรากับตือโพไปที่นั่นในวันนี้ ก็เพราะว่า เราจะไปเช็คเรตติ้งตือโพครับ เราไปที่นั่นโดยไม่ได้นัดหมาย ภาพสะท้อนจากที่นั่น จะเป็นเครื่องบอกเราได้ดีว่าความมีชื่อเสียงของตือโพในหมู่คนกะเหรี่ยง ขนาดไหน ทำไมเขาถึงได้ ฉายาว่าพี่เบิร์ดธงชัยของคนกะเหรี่ยงนะครับ
ตาพอที่ได้ตาพอพอแกอลแกอลาอเมละอทีอลละแม่ทีอลละแม่โนลาจะแต่โลโลลาไม่ว่าได้ย ลา ลา กลากลาลากลากลาลากลากูตาญาลากลากลาไม่ปวดแต่ละปวดโด ตา ตาพอที่ได้ตาพอพอแกอลแกอลาอเมละอทีอลละแม่ทีอลละแม่โนลาจะแต่โลโลลาไม่ว่าได้ย
โอ้ได้ยินเสียงไหมครับ มีเสียง ตือโพร้องแล้วก็มีเสียง ลูกเล็กเด็กแดงร้องประสานเซ็งแซ่ไปหมดเลยครับ คลึกครื้นไม่เบาครับ ถึงแม้ว่าเราจะมาถึงหมู่บ้านพระบาทห้วยต้มค่ำไปสักหน่อย และประกอบกับหมู่บ้านพระบาทห้วยต้มก็เป็นหมู่บ้านที่ตั้งใจทำให้เป็นหมู่บ้านที่อยู่ในบรรยากาศของอดีตหมายความว่า บ้านช่องก็ทำเป็น ด้วยฝาขัดแตะหลังคามุงหญ้า เป็นบ้านชั้นเดียวเป็นกระท่อมทำง่ายๆครับแล้วก็ไม่มีไฟฟ้า เพราะฉะนั้น ตือโพก็ต้องเล่นท่ามกลาง แสงเทียน ให้ความรู้สึกไปอีกแบบหนึ่งครับ แสงเทียนกับเสียงดนตรี ธรรมชาติ สายเบรกรถ มอเตอร์ไซค์ ให้ความรู้สึกดีจริงๆครับ ได้ยินไหมครับคนดู ทุก เพศทุกวัยนะฮะลูกเด็กเล็กแดงจนทั้งถึงคนแก่ บางเพลงนะครับร้องประสานกันเซ็งแซ่เลยครับ ตือโพเรตติ้งดีทีเดียวครับ ตอนนี้นะครับแฟนเพลง ที่ทยอยกันมาเรื่อยๆนะครับ ก็ รอบๆกระท่อมหลังนี้ก็นับร้อยคนด้านหลังนุ่นแน่นขนาดเลยครับ แทบจะเบียดกันแล้วครับ โอ้ที่นี่เราเจอแฟนเพลงของตือโพทุกเพศทุกวัยนะครับ แล้วก็เจอตัวจริงประเภทเสียงจริงด้วยนะครับ โดยเฉพาะนี่ตัวเล็กเสื้อแดงเนี่ยนะครับ ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
มันหนีได้เลยมันหนีได้หนีได้เลยหนีได้หมดเลย
เอ๊ะ
หนีได้หนีได้เลยอันไม่ใช่เลยมันหนีได้มาปลาร้อนแม่บ้านมีอะไรได้
กลุ่มนี้นี่ร้องได้เกือบทุกเพลงเลย
เกือบทุกเพลงเลยพี่
โอ้โห
สามารถที่จะติดใจแต่มันเสียดายมาพูดภาษาพื้นล่างไม่เคยได้ มันจะร้องเพลงแต่
มีเพลงของตือโพ ทุกชุดไหมแล้วฟังจากไหนถึงร้องได้
นั่นคือว่าเลยหรอดีใจได้เลยเนี่ยเส้นยาเลยที่อื้อเลย
เป็นยาลูกเฟที่นี่
อ๋อเส้นยาเลิกแผล ตอนนี้พูดเก่งไหม
ตอนนี้มีเทปเหรอเขาบอกว่า
อ๋อมันเขาได้ยินแบบที่ผ่านไปผ่านมาเขาจะเปิดอยู่ทุกวัน
อ๋อ
ที่แฟนของเขา
วิทยุเหรอหรือว่า
เป็นเทปอ่ะมีเทปใส่ครับใส่เทปอ่ะ
อ๋อแต่ก็ฟังเทปตามบ้านนู้นบ้านนี้อะไรอย่างเงี้ย
บ้านนู้นบ้านนี้บางครั้งมาผ่านมาแต่ถ้ามันได้ยินเสียงผมนี่เด็กๆนี่มันจะรวมกลุ่มกันไปขึ้นหมู่บ้านนั้นแหละ ถ้าเป็นกลางวันนะเขาจะเปิด นี่มันจะล้อมตามไปเรื่อยๆตามเสียงเพลง
ใช้จำเหมือนกันเลย
ครับจำ
โอ้โห
แต่เขาจะไม่อันนี้
เก่งมากเก่งมาก แล้วชอบเพลงอะไรมากที่สุด
เนี่ยน่าทำมือแล้วรอบหล่อได้กันเต้นเนี่ยที่ทานแต่แล้ว
น้ำมันก็เลย
นั่นมันก็เราฟังสนุกทุกเพลงเลย
สนุกทุกเพลงเอาเพลงนึงชอบมากที่สุดเพลงอะไร
แต่แฟลหรอเลยเนี่ยก็นั่งมือกันเต้นเนี่ย เป็นรอบแฟลหรอ
เดี๋ยวเราพาดูน้ำแล้วนี่
อ๋อเราผ่านดูนะ
เพลงอะไร
เพลงจากลาแบบว่าผมจะร้องเพลงแบบ จะอาจจะลงเวทีแล้วอาจจะกลับบ้านแล้วคือว่าจะมีเพลงที่จากลาแบบว่าเพลงแบบช้าๆ ลาโพฮะทาจะกับปรือลา ยาโอชม ชมนาตาลา จอเวเลพยาก ชมพแม่ที่ลา
ถ้าเป็นเรื่องเล่า ถึงตรงนี้ก็ถึงตอนที่ต้องขึ้นต้นด้วยคำว่าแล้ววันหนึ่ง และวันหนึ่ง เตนาก็ได้ให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เหมือนผู้อื่นแก่ตือโพ เขาสร้างบ้านด้วยเตนา ซื้อรถมอเตอร์ไซค์2 คัน ก็ด้วยเตนา หาเมียด้วยเตนา เลี้ยงลูกเลี้ยงเมียก็ด้วยเตนา แต่ทว่านอกเหนือจากวิถีการหาเลี้ยงชีวิตแล้ว ความเป็นอยู่ของตือโพไม่ได้มีอะไรที่แตกต่างจากชาวบ้านคนอื่นๆ ไม่ว่าบ้านช่องห้องหอ การอยู่การกินการแต่งเนื้อแต่งตัว แต่ทว่าถึงไม่มีอะไรที่พิเศษกว่า นั่นก็พอเพียงที่จะทำให้เขาและครอบครัวมีชีวิตอย่างมีความสุข เป็นความสุข ที่มีชีวิตอยู่ได้จริงตามอัตภาพ ความสุข ที่เกิดจากความพอใจ ที่ได้มีวิถีชีวิต ตามที่ตัวเองต้องการ แต่ความยิ่งใหญ่ที่ปฏิเสธไม่ได้ ไม่ว่าเขาจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ตาม นั่นก็คือ เขากำลังเป็นผู้ที่ยืดอายุการสาบสูญของเตนาให้ยาวออกไป และเสียงเพลงเตนาของเขา ยังได้มอบความสุขไปทั่วแดนดอย เราเห็นมันได้ ในแววตาที่เป็นประกายของเด็กๆ ในรอยยิ้ม ของชายหนุ่มและหญิงสาว หรือแม้กระทั่งบนใบหน้าที่เหี่ยวยับย่นของคนชราเมื่อได้ยินได้ฟัง ซึ่งแน่นอน ผู้คนเหล่านั้นแทบทั้งหมดส่วนใหญ่เป็นผู้ที่ด้อยโอกาส และยากจน มันเป็นความสุขที่ไม่ได้ยัดเยียด ไม่ได้โฆษณาชวนเชื่อเพื่อมุ่งเน้นยอดขาย และแน่นอน โดยส่วนใหญ่เป็นความสุขให้ฟรี ใช่หรือไม่ว่า นี่คือความงดงาม และความยิ่งใหญ่อย่างแท้จริง ของคนเล็กๆ คนหนึ่ง ที่เราได้ค้นพบ
โลกมีเรื่องราวเรียงราย เก็บงำความหมายซ่อนอยู่ ไม่ออกไปค้น ไม่ออกไปดูยิ่งไม่รู้ใหญ่ หากคนมันเคยรู้จัก หากมองหน้าไม่รู้ใจ หากสิ่งที่เห็นไม่เป็นอย่างคิดมากมาย